สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูปูเป้นะคะ ก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับสระในภาษาอังกฤษนะคะอ่าสระในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมี ห้า ตัวใช่ไหมคะ เหมือนที่เด็กๆจำก็คือ A E I O U ใช่ไหมคะ ซึ่ง ห้า ตัวนี้นะคะเขาก็มีอยู่ทั้งหมด สอง เสียงนะคะเขาก็จะมีทั้งเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ว่าเสียงสั้นเสียงยาวของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะสิ่งที่เด็กๆต้องจำหรือว่าสิ่งที่เด็กๆต้องเรียนนะคะ ก็คืออ่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ A to Z ใช่ไหมคะที่เด็กๆต้องจำก็คือชื่อของเขา A B C D แล้วก็เสียงของเขานะคะ A B K แล้วก็คำศัพท์ใช่ไหมคะ cat ant แบบนี้นะคะ แล้วก็สองนะคะเด็กๆก็ต้องเรียนเกี่ยวกับเสียงของอ่า พยัญชนะนะคะหรือว่าคำควบกล้ำต่างๆ หรือว่าพยัญชนะนะคะ ว่าออกเสียงยังไงนะคะ เพื่อที่จะนำไปสะกดคำนะคะไป spelling นะคะสามนะคะที่เด็กๆต้องเรียนวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือเสียงของสระนั่นเองนะคะ เสียงสั้นเสียงยาวมีอะไรบ้างนะคะแล้วออกเสียงยังไงนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่ สาม ก็คือตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดก็คือเด็กๆก็ต้องจำอีกนะคะ มี เก้า ตัวนะคะ ซึ่งเป็นบทเรียนที่เราจะเรียนต่อไปนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงเสียงสระก่อนนะคะ ส่วนเสียงเอ่อตัวอักษรหรือว่าอะไรเราก็เรียนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งเด็กๆก็คงจะจำได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสระเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่าเหมือนที่คุณครูพูดเมื่อกี้นะคะ นี่ก็เป็นโปรแกรม Sounds นะคะ ก็เป็นเสียงของอ่าตัวอักษรเสียงพยัญชนะนะคะ A to C ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเสียงสระ A E I O U นะคะ แล้วก็มีสระเนี่ยก็จะมีเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆค่อยเรียนรู้ต่อไปว่ามีสระอะไรบ้างในการออกเสียงนะคะ แล้วก็มีเสียงอื่นๆนะคะ มีเสียงเออ มีเสียง sh แล้วก็มีเสียงอื่นๆอีกนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาดูเสียงสั้นเสียงยาวนะคะ เสียงสั้นของเขานะคะ ก็จะเป็นแอ เอ อี ออะใช่ไหมคะ อ่า แต่เสียงยาวนะคะ จะเป็นชื่อของเขาเลยเสียงยาวของเขาก็คือ A E I O U นะคะคำศัพท์ที่ออกเสียงยาวก็จะออกเสียง A E ก็ออกเสียง E I O U เลยนะคะ แต่ว่าเสียงสั้นเนี่ยเวลาเราสะกดเราก็จะออกเสียงแบบแอ เอ อี ออะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเสียงสั้นใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า cat k a เห็นไหมคะ มีคำว่า a k cat นะคะ e นะคะ ออกเสียง a ก็จะ ten นะคะ หรือว่า elephant เห็นไหมคะ ออกเสียง a a elephant ใช่ไหมคะ ตัว I ออกเสียง insect e n in ใช่ไหมคะ insect นะคะ มีเสียง e นะคะ o ออกเสียงอนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า dog นะคะ d o g dog เห็นไหมคะ มีคำว่าอนะคะ u ออกเสียงอะนะคะ ก็จะเป็น umbrella sun นะคะ s a n sun นะคะ um นะคะก็ อะ m um umbrella เห็นไหมคะ มีคำว่าอะนะคะ ทีนี้เสียงยาวนะคะเด็กๆ เสียงยาวก็จะออกเสียงของเขาเลยก็คือ A E I O U อ่ะเสียงยาวนะคะ A ก็จะออกเสียง A เลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่า acorn acorn ลูกโอ๊กนะคะ ตัว E ก็ออกเสียง E เลยค่ะ eagle eagle นะคะ ต่อไปตัว I ก็ออกเสียง I เลยค่ะ island island หรือว่าเกาะนั่นเองนะคะ ตัว O ออกเสียง O เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า อะไรคะ อ่า potato นะคะ P ใช่ไหมคะ P O P T A T T O T P T T นะคะ มีคำว่า O ใช่ไหมคะ U ก็ออกเสียง U เลย เช่นคำว่า unicorn unicorn เห็นไหมคะ มีคำว่า U นะคะ ก็ออกเสียง U เลย unicorn แบบนี้นะคะอ่ะมาดูเสียงยาวอีกนะคะ A ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีเสียง A เช่น acorn acorn ลูกโอ๊กนะคะ E eagle eagle นะคะ ตัว I นะคะก็ออกเสียง I เลยใช่ไหมคะ ice cream นะคะ O ออกเสียง O นะคะ open แปลว่าเปิดใช่ไหมคะ open U ก็ออกเสียง U เลยเช่น uniform uniform นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเสียงก็คือเสียงยาว ก็คือชื่อของเขาเลย A E I O U นะคะ เวลาออกก็ต้องมีเสียงชื่อเขาอยู่นะคะ อ่า นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างเสียงสั้นกับเสียงยาวนะคะ เด็กๆ ก็เสียงสั้นนะคะ ก็จะเป็น a e i o อะนะคะ มันจะสั้นใช่ไหมคะ เสียงยาวก็จะเป็น A E I O U นะคะ นี่ก็คือเสียงยาวเห็นไหมคะแอะก็จะออกสั้นใช่ไหมคะแอะแค่นี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นเสียงสั้น ถ้ายาวก็จะเป็น A เป็นไงคะ ลากเสียงยาวไหมคะ A E เห็นไหมคะ ยาว I O U เห็นไหมคะ ยาวนะคะ เสียงสั้นก็จะเป็นแอะ เอ อี ออะนะคะ อ่า แบบนี้นี่ก็คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆก็สามารถที่จะจำได้นะคะ เดี๋ยวในวันถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนเกี่ยวกับสระเสียงสั้นนะคะ ว่ามีเสียงอะไรบ้างนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้าง หรือว่าเสียงยาวนะคะ มีสระอะไรบ้าง หรือว่าออกเสียงอย่างไรนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์อะไรบ้าง เราค่อยไปเจาะลึกทีละสระกันนะคะ วันนี้แค่ให้ดูความแตกต่างระหว่างเสียงสั้นกับเสียงเสียงยาวนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ